มาพี่น้องนะครับแล้วส้มตำมะกอนะยวกเองกับมือนี่ละนะครับเบิ่งเส้นต้นมะกอ เส้นบางครับ เป็นเชื่อมทอด พี่น้องข้าวแตนพอดีอันป้าแล้วส่งมาให้ กับตำมะกอ นะครับกับ อันนี้ ยังก็ส้มปลาตอนเตี๋ย ส้มปลาหมู่บ้านเพิ่น กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หัวได้สุกพี่น้อง หนึ่งหัวจะแล้ว <laughs> มาจอดกันเลยพี่น้องมา สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> มาพี่น้อง
ว้าย
ด้วยกันด้วยเข่ากันมื้อนี้ ส้มตำ จวดๆไว้พี่น้อง ตำเอง บ่กล้าตำเผ็ด คนน้อยก็กินน้ำพี่น้องข้างๆนี่แหละ
พ่อดูเห็นไหม
พอปั้นให้ ช่วงนี้กำลังกินข้าวพี่น้องสิเที่ยงแล้วล่ะ4 โมง 5 โมงแล้วมั้ง
อืม 4 โมง
หรือ จากแดดคือแห้งคักแท้พี่น้องคือฮ้อนคักแท้ ปั้นข้าวให้เพิ่นก่อนให้เจ้านายเพิ่นก่อน เจ้านายเพิ่นก็กินกุนเชียงล่ะพี่น้องโอ้ผสมลืมบักพริกพี่เด้พี่ พริกกลับแต่ว่ากระเทียมบ่มีแล้วกระเทียมฟอหมดแล้ว พริกอันนี้ไหม กินกับตำมะกอเป็นหยังฮะ ผู้หนึ่งเนี่ยผู้หนึ่งนี่แนมออกเลยแหละผู้หนึ่งอ่ะ กินข้าวลูกกินข้าว
พ่อน้องไก่ยิ้ม
ยิ้มให้ มากินข้าวด้วยกันครับเรียกดิ
มากินข้าวด้วยครับ
แซ่บจวด ตำเอง แซ่บเองพี่น้อง บ่มีผู้ใด ว่าแซ่บก็ว่าแซ่บจ้ะ รสชาติเจ้าของ เปรี้ยวหวานมันเนี่ย ใส่ปลาร้าบ่หลายพี่น้อง
จะมา แล้ว จะมาแล้ว
ปลาส้มตอนพี่น้อง ปลาด้วยไหนจะว่าเลย มันไม่กล้างมัน
อืม
ถ้าสับละเอียดอีกแบบนึงบ่เห็นก้างนะย่านอยู่
น้องไก่
โอ้ รู้เรื่องขอน้ำสักแก้วหน่อยสิ
น้องไก่ก็อยากกินน้ำ
กินน้ำเหรออ่ะ เราเข้าครึ่งกระเพาะ
ตั้งไว้ก่อน
กินเยอะ เนี่ยอันนี้กินกับตำมะกอ แบบว่าอันถ้าจะเอาแคบหมูมากินกับนะพี่น้อง ก็อันนี้โรดอันนี้น่าจะ กินกับได้เพราะมันก็คือเข่าอะพี่น้อง ข้าวเกรียบ
อืม
อันนี้คือ อัญชัน อันนี้คือใบเตยมันธรรมดา มีสามสี ทางยากับป้าเราส่งมาให้
ฮัลโหล
จำน้ำให้หมดละ
อ่ะ เนี่ยน้ำหมด มันก็จะแอบกินข้างล่าง
อย่าเล่นลูก
กินข้าวอย่าเล่น
แอบกินอ่ะ
มือเสียบไม้พี่น้อง ฟังเสียงไหม
อืม
เดี๋ยวฟังเอาในคลิปเด้อพี่น้อง
ในเดี๋ยวนี้ก็ได้กินสีม่วง
กินข้าวก่อน ให้กิน
เบิ่งเงียบแบบเงียบหัวกินข้าว
พ่อน้องกันไม่กินข้าวเลยนะ
ค่ะแม่ไม่เป็นไร
ถ้าน้องกันกินสองคำหมดก็กินในนั่น
ว่าแล้ว จะโซเชียลแล้วกลับมาเฝ้าให้ เสร็จก็กินเลยพี่น้องไม่ต้องรอ เพราะว่า ถ้าหนอกเศร้าอยู่แต่ก็โซเชียลแล้วเนาะเพราะว่า ปั๊มน้ำล่อน้ำไปซะ ไฟปุ๋ยนั่นปุ๋ยนี่ มันหลายต้นหลายรุ่นนะมันเปิดพร้อมกันไปแหละ
แล้วเขามากก็เรื่องกินข้าวเนี่ยแซ่บ หมดนึง
เรื่องของเรื่องออกมหนึ่งไหมพี่น้อง เขารู้สึกหลายเลย เขาชินใจไปเอามหนึ่งกับหัวไหม หนึ่งเขามากก็เลยให้ใน เขา แบบด้วย มือเปลี่ยนน้ำผสมป่ะ เห็นไหมปั่นเข่าให้พ้นเนี่ย อีก 2-3 คำทีละ 2-3 คำ
ใช่เอาข้าวใส่ด้วย ให้มันหมดลูก
เอาให้หมด
สามคำลูก
แม่ปั้นได้ไงยังกันไม่อยากกินอีกเดี๋ยวเนี่ย
ไม่ได้ลูกต้องกิน
สามคำให้หมด
เก่งมาก
เฮียบอก มึงก็จะกินแต่สองอันกินไปเอาไปแล้วมาหาคู่กลาง
ครับครับ
กินสองอันหมดเลยแม่ก็เอาให้
พี่น้อง พริกเม็ด พริกขี้หนูสวนพริกป๊อบ ใส่เป็นเม็ดๆเลย เกลือขึ้นหูเลย3 เม็ดเฮียแตกแล้ว ดีไม่ให้อาบน้ำพี่น้อง เสร็จเรากินก่อน กินเสร็จค่อยอาบน้ำ อาบน้ำแล้วงานหลักเลยพี่น้องบัดเนี่ย งานหลักๆเลยคือ
เนี่ย
นอนเว้น <laughs> ก็ตื่นตอนบ่ายเนาะบ่าย 2บ่าย 3ฮะก็ไป ให้น้ำไม่ร้อนอีกรอบนึง มื้อแลงอะ คันแดดบ่ฮ้อนก็จังอีลงไปเนาะคนหน่อย แต่ว่าแฟนนี่หาบ่ได้ดอกพี่น้องนะแดดฮ้อนปานใดก็ลุย มันคักใช่ไหม ไปกินเหรอ มันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะลูกมันยังไม่ใส่น้ำตาล
นี่ผมมาให้
ปกติก็สิราดน้ำตาลนะพี่น้องเนาะ แซ่บ บ่ให้น้ำตาล กล้วยอยู่หลังบ้านพี่น้องเอามาปลูกตั้งแต่มาอยู่เพี่ แล้วมันครบปีแล้วปีหนึ่ง เพิ่ง ก็เกือบแก่แล้วอ่ะมันเลยปลูกนอเอานอมานอนึงอ่ะ ปลูกนอนึงตอนนี้ตั้งหลายนอละ
เมษา เมษาพฤษภา เป็นมวย เหลือเดือนกว่าจน
เป็นหน่วยนี่สิ เริ่มแก่แล้วพี่น้อง งานสิพันอหย่างที่มันแค่เราดกนะพี่น้องแต่ว่าต้นสูงอยู่ ต้นสูงวะ มันหาแดด ถ้าพอตัดออกก่อน ว่าไม่ได้เกือบ20 วีพุ่นละ อันนี้ ได้น่าจะเอาไว้แค่14 วีมั้งเพราะว่า ปลูกอยู่ข้างบ้านอยู่เลยพี่น้อง รดน้ำ แน่ฝนแน่
น้องก็จะเอาสีม่วงไปกินเยอะ
เอาชิมว่ากินข้าวอิ่มยัง
อิ่ม แต่มันสองอันไม่ต้องกิน
กินก่อนลูกกินก่อน สีม่วงเยอะ กินเบื้องน่ะเข้ากันนี่นะ ข้าวเก็บส้มตำ มันก็คือแคบหมูพี่น้อง มันมีกลิ่นมัน คืออัน เคยกินขนมเกี๊ยวกุ้งกับตำกรอบไหมพี่น้อง คืออะไร เพราะมันเป็นเข่าอยู่แล้วเนาะมันก็กินคู่ได้ สองสามมื้อ ออกตลาด แล้วก็ไปซื้อเชียว นี่พอดีมีใครอยู่ที่ขานออกพี่น้อง แต่คือได้ออกอยู่หรอวะไปหาซื้อทอ ขอต่อพี่น้อง เดี๋ยวบุร้านก็ได้
เริ่มเลย แล้วยังเก็บกากเขา
ทำมีเวลาเก็บมากัน
มันเก้าไป
อันเก่าหมดแล้วหมดแต่อันใหม่คันจะเอาไปมาไว้เมื่อแรงก็เอาไปคัดได้ละตอนบ่ายๆนะ ยังคัดจากถ้วยนึงเนี่ย คันหาแก้วหัวแก้วก็ซ้ำถ้วยนึงพอดี กินอยู่3คนพี่น้องถ้วยนึง ถ้วยนึง เอาดี เวลามาแล้วมันขึ้น แฟนกินตำบักกอพี่น้องอยากจะบอกว่าจำน้ำเอา ผมจำตอนนะ
พ่อดู มันเป็นอะไร
บ่ต้องย่านผมกินมันก็ได้ดอกจำน้ำ
พ่อ นี่ นี่
ว่าก็ว่าบ่ได้ดอกพี่น้องคนมักบ่คือกัน
พ่อ
ถ้าบางคนก็แซ่บอยู่น้ำนะ อะไรลูก หมดมันไม่มี Wi-Fi ไง
ไปเอาของแม่มาดูปะ ลุกไปเอาของแม่ ลุกไปเอาของแม่ไป แม่ถือดีๆนะอย่าให้ร่วง
ข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้องกินกับข้าวเกรียบก็แซ่บ
ถือดีๆ
เคยกินบ่พี่น้อง บอกก็บอกซื่อ ผมหัวจะเคยกินเที่แรก ปกติเราก็ได้กินฮานามิไปฮะ ข้าวเกรียบกุ้งอันข้าวเกรียบที่แผ่นใหญ่ สีส้มๆนะแล้วแม่งข้าวเกรียบว่าเลย มาหามากินกับ แซ่บพี่น้อง อันนี้ลองกินมันก็แซ่บอยู่เขาท่า กรอบนะครับ
นั่นบ่
อ๋อ
กินแบบ เขากระเปิดเครื่อง
เอาน้ำเหยาะจังหน่อยพี่น้องเผ็ด แล้วมันกลวยไส้กลวยไส้พริกอะ สีมันบ่ใครเผ็ดเลยพี่น้อง เพราะว่าใส่พริกอันนี้นะ สีมันกลมกลืนนะ แต่เผ็ดขนาดเลย พริกแบบโคตรเผ็ดเลย ซุมข้าวเช้ากันสะดอกพอมีหมู่กินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้คิดฮอดคิดถึงมาโม่มาเว้าให้กันฟัง พูดมาจา
นิกกี้ ไปกี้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 
ไป แม่ ไม่ไปมันจะกินขนม
นิกกี้นิกกี้นิกกี้ อิ่มสิ เอา มึงมานอนเบิ่ง
คือว่าเขาฮ้อน เนี่ยเขาฮ้อน
เราหอนแล้ว
อิ่มแล้วพี่น้อง มีไส้อิ่มแล้ว
หานิกกี้มันอิ่มดิ
กินข้าวเกรียบไปแล้ว
นิกกี้มันอิ่มได้มันนอนเจ้ย
อิ่มแล้วพี่น้อง นุ่งข้าวซ่านกันก็อิ่ม กินข้าวเหนียวก็ อิ่มไหม
มันก็เจ้าก็บ่แซ่บปานนี้
ไม่หรอกเขาจะกิน มันกินดุ กับข้าวไม่ต้อง ข้าวเหนียวนี่อิ่มนานเลยพี่น้องกินอีกทีนึงย้ำแรงมันเนี่ย มือนึงไง มือนึงหาแก้ว กินได้ บ้านนี้กินข้าวสองเวลาเนาะก็สิประมาณ9 โมง 10 โมง 11 โมงเสร็จขาบนึง แล้วก็ไปกินอีกทีนึงตอนประมาณบ่าย 3 4 โมงบางฝั่งก็มื้อแรงเลย ทุ่มสองทุ่มพอกิน3 โมง 4 โมงนี่แล้วเลยมื้อแรงมื้อแรงดึก แต่ว่าของลูกไส้ ก็ที่เมื่อ กรอบคำของเขาอะครับ ตื่นนอนก็จะมี น้ำเพียก็นมแน่นมแน่ครับ เอาสีนี้ไหม
ชิ้นนี้มันอร่อยไหม
ไม่รู้
พ่อแล้วทำไมมันติด กันเนี่ย
ขนมโบราณ ไม่ใช่ผมมักขนมโบราณพี่น้องเดี๋ยวอีน้อยกล้วยที่ไว้แก่เราเนี่ยแสดงเอามาฉาบไว้ <laughs> ฉาบเค็ม ฉาบหวาน ใส่ถุงไว้กินในนานอยู่ ก็ที่เหลือก็ ฉาบไว้จะ 2-3 วินะพี่น้อง ที่เหลือก็ บ่มแจกข้าเจ้าไป รอมันแก่จัดๆก่อน ถ้าบ่รอแก่จัดบางส่งคือสินกผากไปแต่ว่ากำลังเต็ง อ๋อกง
กำลังเลาะขนม
ครับเมื่อไหร่ก็ ฝากติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเออ กินข้าวเป็นหมู่กันฮะผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมา กินข้าวกับครอบครัวผมครับ แซ่บบ่แซ่บแต่ผมว่าแซ่บ นะ เฮ็ดเองกินเองที่บ้าน เพราะว่าล่ะ คือบอกว่าแซ่บสื่อมากก็บ่แซ่บพี่น้อง คือสื่อมากก็บ่แบบมันแซ่บทุกรายการ เว้นแต่ว่าเหนื่อยอีหลีขี้คร้านเฮ็ดอีหลีพี่น้อง เศร้าเฮ็ด ยังแบบบ่เฮ็ดนะ จังแบบซื้อมากินเลยแล้วๆเลยนะ หายไป2 มื้อนะพี่น้อง2 มื้อหรือ3 มื้อเบอร์ถ่ายคลิป ตอนนึง บ่มี stay at home มาด้วยพี่น้อง มันก็จะเป็น ซุ่มข้าวเช้า ใครได้กินข้าวเช้าก็ได้ใครจะกินข้าวเที่ยงข้าวแลงก็ยีห้อมข้าวเที่ยงห้อมข้าวแลงไปครับ ติดตามได้ต่อเนื่องพี่น้อง ให้พาเฮ็ดหยังกิน ให้พารอเก็บหยังเนาะเป็นลายหยังเนาะ เดี๋ยวเขาว่ากัน ไปครับผมสวัสดีครับ นะพี่น้องพามาเบิ่งกล้วย ปลูกไว้ไอ้หลังห้องเบิ่งพี่น้องเอามาปลูกต้นหนึ่งแล้วมันแตก กอคักนะครับ นี่ เครือหนึ่งสิว่ากำลังออก เครือผมนับเบิ่งแล้ว14เครือพี่น้อง กำลังแตก กำลังแก่สิได้กินสำหรับ กำลังเต็มดี กะที่มาถ่ายเบิ่งเดี๋ยวมันไม่อย่างเดียวพี่น้องก็คือ มันน่าเชื่อว่า เจ้าของปลูกสิได้กินกล้วยนี่แหละปลูกกล้วยเองได้กินกล้วยเทื่อแรกพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายเบิ่งครับถ่ายคลิปขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อสวัสดีครับ